เรียนผู้บังคับบัญชา วันจันทร์ที่ 31 ตุลาคม 2565 นางสาวสุพิญญาแก่นจ้าน จัดหางานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมทั้งหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ให้การต้อนรับนางสาวอำพันธุ์ ธุววิทย์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและคณะ ลงพื้นที่พบปะพูดคุยกับผู้นำชุมชน และให้กำลังใจพี่น้องประชาชน ผู้ประสบอุทกภัยที่มารับมอบถุงยังชีพ ณ วัดทางหลวง เทพราษฎร์รังสรรค์ ตำบลปลายกัด อำเภอบางซ้าย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมทั้งได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ และนำถุงยังชีพมอบให้กับผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง ที่ไม่สามารถเดินทางออกมารับถุงยังชีพได้ ในชุมชนบ้านท่าเกวียน บ้านปลายคลอง และบ้านทางหลวง จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบ
รวมเป็นพลังที่หล่อหลอมจากหัวใจ อยู่ใต้ร่มเงากระทรวงแรงงาน อยู่ใต้ร่มเงากระทรวงแรงงาน